ดอกลำโพง สิบสอง นิ้ว นะครับ แล้วก็เสียงแหลมหัวจรวดหัวจรวดนะครับ P Audio นะครับพร้อม network นะครับแล้วก็แหลมเป็นแหลมคอม สี่สี่ พร้อมปากนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดแต่ละตัวกันนะครับเริ่มจากอันแรกเนาะ นะครับเป็นดอกลำโพง P Audio นะครับ P Audio อันนี้ดอกเดียวดอกกำพร้า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับยังไม่รวมส่ง อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เดิมดังใช้งานปกตินะครับแต่มีตำหนิก็คือตรงนี้กลวยมันนะครับกลวยมันแตก กลวยมันแตกเนาะนะครับ อ่ะอันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับ มีดอกเดียวนะครับดอกกำพร้ารุ่น อี สิบสอง สองร้อย เอส ของ P Audio นะครับเสียงดีนะครับตัวนี้เสียงดีเสียงใสนะครับ แล้วก็แหลมหัวจรวดตอนนี้ แหลมตองแปดนะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับเป็นของ P Audio ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นของ P Audio ทั้งหมดนะครับมีอยู่สี่ดอก นะครับดอกละสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับดอกละสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับไว้แท้ทุกตัวนะครับไว้แท้ไม่แท้เขาดูยังไงเขาดูตรงไหนนะครับ เขาดูตรงนี้นะครับตรงขั้วเนี่ยจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับไว้เดิมไว้แท้นะครับดังใช้งานปกตินะครับตัวละสี่ร้อยห้าสิบ บาทอ่าย้ำอีกทีตัวละสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สภาพสวยทุกตัว นะครับนี่สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ตัวละสี่ร้อยห้าสิบ บาททีนี้ มาดู network นะครับ network มีสองตัวหนึ่งคูณหนึ่งแหลมหนึ่ง สิบสองนิ้วหนึ่งนะครับตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทมีสองตัวไม่รวมส่งนะครับมีปลายทางบวกเพิ่ม นะครับอันนี้ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับแหลมหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นแหลม ขนาดแปดคูณแปด Point Source นะครับเป็นรุ่น พี เอส สี่สี่ศูนย์ นะครับเป็นของ เอ็น ที เอส นะครับเป็นของบริษัท เอ็น ที เอส นะครับรุ่น พี เอส สี่สี่ศูนย์ เป็นคอม สี่สี่ นะครับตัวนี้เป็นแป้นเกลียวอ่าเป็นเกลียวนะครับนี่ เป็นเกลียวใช้งานปกตินะครับเสียงดี แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เอ็น ที เอส นะครับคอม สี่สี่ มีสองตัวนะครับตัวละสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับสี่ร้อยแปดสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับมีปลายทางบวกเพิ่มนะครับ Point Source สวยงาม นะครับดังใช้งานปกตินะครับ ต่อมาเป็นดอกลำโพงสิบสองนิ้ว เค ที เอช นะครับอันนี้ก็เดิมดังใช้งานปกติเหมือนกัน เป็นดอกสิบสองนิ้วนะครับกลางแหลมได้นะครับเสียงดีนะครับตัวนี้ เป็น เค ที เอช นะครับตัวนี้ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแปดโอห์มนะครับ ก็สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับพีคสุดก็คือห้าร้อยวัตต์นะครับ เค ที เอช Audio Lab นะครับ ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อดอกนะครับราคาต่อดอกนะครับมีอยู่สองดอกเดิมๆสวยๆนะครับมีอยู่สองดอกเดิมๆสวยๆเลยดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่ง เค ที เอช นะครับเดิมไม่เคยซ่อม นะครับต่อมา เป็นของกิฟ เป็นของกิฟนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น จี พี เอ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ จี พี เอ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับกิฟมีอยู่สองดอกดอกดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับเสียงดีนะครับของกิฟ เสียงดีเสียงใสนะครับแม่เหล็กก็ใหญ่ด้วยนะครับแปดโอห์มตัวนี้สามร้อยวัตต์นะครับค่า impedance impedance ที่แปดโอห์มนะครับ อ่าสองร้อยวัตต์ maximum อยู่ที่สามร้อยนะครับตัวนี้เสียงดีเสียงใสนะครับกิฟมีอยู่สองดอก นะครับดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รวมส่ง มีอยู่สองดอกนะครับดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท อ่ะทวนกันอีกที ทวนกันอีกทีนะครับเบอร์โทรก็หน้าจอนะครับอันนี้กำพร้าสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ พี อี อ่า อี สิบสอง สองร้อย เอส นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท แหลมหัวจรวดตองแปดของ P Audio นะครับมีอยู่สี่ดอกดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ ดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทมีอยู่สี่ดอกไม่รวมส่ง network ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีสองตัว นะครับ network แล้วก็คอม ซี ซี สี่ร้อยแปดสิบบาทต่อตัวนะครับพร้อมดังพร้อมตุดพร้อมปากนะครับพร้อมปากพร้อมพร้อมไดนี่ นะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทมีสองตัวตัวละสี่ร้อยแปดสิบบาท แล้วก็ เค ที เอช นะครับ เค ที เอช ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทมีอยู่สองดอกนะครับแล้วก็กิฟก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับสภาพเดิมทุกดอกนะครับไม่เคยซ่อมไม่เคยม้างไม่เคย อ่าไม่เคยเปลี่ยนไว้นะครับ อันนี้ก็ไว้แท้ทุกตัวนะครับอันนี้ไว้แท้ไว้แท้อันนี้ก็ไว้แท้นะครับผม อ่ะสนจิตสนใจเบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละนะครับ